ด้วยคำว่าจักรีอันมีที่มาจากบรรดาศักดิ์เจ้าพระยาจักรีของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้พ้องเสียงกับคำว่าจักรและตรีซึ่งเป็นอาวุธของพระนารายณ์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระแสงจักรและพระแสงตรีเป็นสัญลักษณ์ประจำราชวงศ์ โดยในแต่ละรัชกาลได้ทรงสร้างพระราชลัญจกรประจำรัชกาลขึ้นดังนี้ รัชกาลที่1มีพระราชลัญจกรเป็นรูปปทุมอุณาโลม รัชกาลที่2พระราชลัญจกรครุฑยุดนาค รัชกาลที่3พระราชลัญจกรปราสาท รัชกาลที่4พระราชลัญจกรพระมหามงกุฎ รัชกาลที่5พระราชลัญจกรพระเกี้ยวยอด รัชกาลที่6พระราชลัญจกรพระวชิระ รัชกาลที่7พระราชลัญจกรพระแสงสอนรัชกาลที่8พระราชลัญจกรพระโพธิสัตว์ประทับบนบัลลังก์ดอกบัวและรัชกาลที่9พระราชลัญจกรพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย